ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับพร้อมด้วยหลายหน่วยงานก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจคุณแม่ของทหารพรานที่เหยียบทุ่นระเบิดได้รับบาดเจ็บขาขาดขณะเดินลาดตระเวน นายปิยะ ปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับพร้อมด้วยเภสัชกรหญิงณัฐรดาปิจนำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเดินทางไปเยี่ยมแล้วก็มอบเงินพร้อมกับสิ่งของเพื่อให้กำลังใจแก่นางสาครเพียขันทีอายุ เจ็ดสิบแปด ปีซึ่งเป็นมารดาของสิบเอกธีรพลเพียขันทีสังกัดกรมทหารพรานเฉพาะกิจที่ สองหก ที่บ้านโคกไม้แดงตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งนี้ครับสิบเอกธีรพลเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนบริเวณฐานจุ๊บตาโมกใกล้กับปราสาทตาเมืองทมแล้วก็ส่งผลให้ขาซ้ายขาดนะครับโดยระหว่างการเยี่ยมครอบครัวพี่สาวของสิบเอกธีรพลก็ได้วิดีโอคอลเพื่อให้เจ้าตัวเนี่ยได้พูดคุยกับ บรรยากาศของที่บ้านก็พบว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งครับและยังได้กล่าวขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งทุกภาคส่วนที่ส่งกำลังใจเข้ามา ตนเองก็ยืนยันนะครับว่าถ้าหายดีจะกลับไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติต่อครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เล่าให้ฟังนะครับว่าจากการสอบถามมารดาของสิบเอกธีรพลเนี่ยก็ได้ทราบครับว่าครอบครัว ครอบครัวนี้เนี่ยมีพี่น้องห้าคนโดยบุตรชายสามคนเคยรับราชการทหารรับใช้ชาติปัจจุบันบุตรชายของสิบเอกธีรพลก็สมัครเป็นทหารกองประจำการผลัดที่สองด้วยครับ ขณะที่ครอบครัวเนี่ยได้ร้องขอให้ภาครัฐให้การช่วยเหลือด้านสาธารณูปโภคนะครับอย่างเช่นการทำทางเข้าบ้านที่ยังไม่ได้จัดเป็นทางสาธารณะการติดตั้งเสาไฟฟ้าแทนเสาไม้ที่ตอนนี้ก็ผุพังแล้วและให้ดำเนินการเรื่องของเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินเดิมที่เป็นสคหนึ่งซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการช่วยเหลือต่อไปเรียบร้อยแล้วครับ นอกจากนี้นะครับนายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็ได้ลงพื้นที่ติดตามการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในเขตอำเภอบ้านกรวดและอำเภอละหานทรายซึ่งมีกระสุนปืนใหญ่ตกในพื้นที่กว่า สองร้อยห้าสิบ ลูก แล้วก็ส่งผลให้บ้านเรือนเสียหาย สิบ หลังแบ่งเป็นเสียหายเล็กน้อยเนี่ยแปดหลังนะครับและเสียหายหนักสองหลังด้วยกันรถยนต์เสียหายไปสองคันครับวัวก็ตายไปสามตัวมีหมูตายอีกห้าตัวขณะที่พืชผลและสวนยางพาราอยู่ระหว่างสำรวจเพิ่มเติมเนื่องจากยังพบกระสุนที่ไม่ทำงานตกค้างในพื้นที่อยู่ครับ ก็ได้มีการมอบหมายให้ทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเป็นหน่วยงานหลักซ่อมแซมบ้านที่เสียหายเล็กน้อยและบางส่วนส่วนบ้านที่เสียหายหนักสองหลังเนี่ยก็จะมีภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนก็คาดว่าจะแล้วเสร็จและส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยสามารถเข้าอยู่อาศัยได้ภายในสิบวันครับนอกจากนี้ทางจังหวัดเองยังได้กำหนดแนวทางการเยียวยาเพิ่มเติมโดยให้การชดเชย ค่าสัตว์เลี้ยงที่เสียชีวิต วัวเนี่ยให้ตัวละ สามหมื่นห้าพัน บาท สุกรตัวละ สามพัน บาทครับรวมถึงความเสียหายของรถยนต์ตามจริงโดยใช้งบจากกองทุนช่วยเหลือผู้อพยพจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากประชาชนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเข้ากองทุนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในครั้งนี้